แรกของสนามเลือกตั้ง 24 มีนาคม หลายพรรคเตรียมเคาะชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคนะคะ แน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงถูกคาดการณ์ว่าจะเป็น1ใน3ชื่อของพรรคพลังประชารัฐ ส่วนพรรคการเมืองอื่นๆนะคะ ก็เตรียมวางตัวผู้ที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
มีเสียงของนายอนุทินชาญวีรกูลของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็นายจาตุรนต์ฉายแสงของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ ต่างก็แสดงความพร้อมที่จะเป็นคู่ชิง และประเมินด้วยค่ะว่าคู่แข่งก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
กับพลังประชารัฐที่มีทั้งชื่อบิ๊กตู่ด้วยทั้ง ท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วยครับ
ก็คำว่าการแข่งขันเนี่ย ถ้ากล้ามาแข่งขันแล้วจะไปกลัวอะไร มีอะไรต้องกลัว นโยบายพรรคภูมิใจไทยดีจะตาย ใช่ไหมทำไมต้องไปกลัวว่าจะไปสู้กับใคร เรา มั่นใจว่าของเราดี เราก็ ต้องมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้ความศรัทธา
ถ้าพูดในแง่ วิสัยทัศน์ความรู้ความสามารถประสบการณ์และผลงานเนี่ย ไม่น่ากลัวเลย แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ มีข้อได้เปรียบคือจะมีสว250คนในกระเป๋า นะครับ ก็ทำให้ได้เปรียบพรรคการเมืองต่างๆอย่างมาก ผมยังมีความเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เมื่อถึงโค้งสุดท้าย ประชาชนไทยจะเหลือประเด็นเดียวในการตัดสินใจ คือจะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐไม่น่ากลัวโดยเฉพาะการทำงานด้านการบริหารนี่คือคำประเมินคู่แข่งจากนายจาตุรนต์หลังแสดงความพร้อมที่จะเป็นคู่ชิงถ้าพรรคไทยรักษาชาติลงมติเลือกในสิ้นเดือนมกราคมนี้ เช่นเดียวกับนายอนุทินที่ไม่ได้หวั่นไหวกับคู่แข่งหากจะชื่อพลเอกประยุทธ์ด้วยมั่นใจที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศได้ก่อนจะย้ำว่าขอให้ทุกฝ่ายมองมุมกลับว่าพรรคไหนจะเข้ามาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยบ้าง ทางนี้พรรคพลังประชารัฐเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อลงมติชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรค วันจันทร์นี้นะคะ3รายชื่อด้วยกันโดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะเป็นชื่อแรกและนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นชื่อที่2และชื่อสุดท้ายก็คือนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคค่ะ เช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเปิดเผยว่าหลังประชุมกรอบยุทธศาสตร์หาเสียงในวันจันทร์แล้ววันอังคารที่ 29 มกราคมจะประชุมลงมติชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรค3ชื่อ นอกจากคุณหญิงสุดารัตน์และนายชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วมีกระแสข่าวว่าบุคคลที่อาจจะเป็นรายชื่อที่3อาจจะเป็นพลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอินหรือเป็นคนหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีการคาดการณ์กันมาก่อน ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะนายธนาธีรวินิตโฆษกพรรคเปิดเผยว่าพรรคจะประชุมกันวันจันทร์นี้ซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคจะลงมติเห็นชอบให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคหรือไม่